ถึงเรื่องของการซื้อของออนไลน์ตอนนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะทั้งคนซื้อแล้วก็คนขายคนขายไม่ต้องมีหน้าร้านคนซื้อช้อปปิ้งได้ทุกที่
ครับ
ได้ของตรงปกก็โชคดีไปแต่ถ้าเกิดได้ของไม่ตรงปกแถมยังโดนโกงมัดจำเหมือนกรณีของคุณกายรัชชานนท์แบบนี้เจ้าตัวออกมาบอกเลยนะคะล่าสุดเข้าแจ้งความที่สน.สายไหมเรียบร้อยค่ะเพราะว่าโดนโกงมัดจำและคุณผู้ชมฟังนะคะคุณกายรัชชานนท์สุประกอบนักร้องนักแสดงได้เข้าแจ้งความที่สน.สายไหมเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าของเพจขายรถจักรยานยนต์มือสองหลังจากถูกหลอกให้โอนเงินมัดจำ
อืม
สองพัน บาทพอโอนไปเจ้าของเพจปิดเพจนี้แล้วก็ติดต่อไม่ได้
โอ้
ผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณกายรัชชานนท์ก็เปิดเผยบอกว่าเห็นโพสต์ประกาศขายรถจักรยานยนต์เวสป้าราคาที่เขาขายเนี่ยบอกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ครับ
ราคาดีนะเพราะว่าร้านอื่นเขาประกาศขายกัน
อืม
สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทตอนแรกคุณกายก็บอกเข้าใจว่าคนที่เขาขายเนี่ยอาจจะร้อนเงินหรือเปล่าเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยขายถูก
ก็เลยขายถูกใช่ไหม
อืม
เออ
ตัวเองก็รีบคุยรีบตัดสินใจวางมัดจำไปเลยเพราะว่ากลัวเดี๋ยวเขาจะเอาไปขายให้กับลูกค้ารายอื่นนะคะปรากฏว่าวางมัดจำไป สองพัน เพื่อที่จะจองรถคันนี้แต่พอถึงวันที่นัดช่วงเวลา ห้าโมงเย็น ยี่สิบ มิถุนายนพอจะโทรไปรับรถเอ้าติดต่อไม่ได้แล้ว
อืม
ปิดทุกช่องทางการติดต่อแล้วก็ปิดเพจนี้ด้วยคุณกายบอกว่าถึงแม้กรณีครั้งนี้นะคะเงินมัดจำมันจะไม่สูง สองพัน บาทแต่ว่าเรื่องที่เขาทำเนี่ยมันผิดกฎหมายแล้วไม่ถูกต้องต้องการจะสั่งสอนและให้บทเรียนกับเขาก็เลยเข้าแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจค่ะ
มีข้อมูลครับผมว่ามีคนถูกหลอกแบบนี้ มีคนเอ่อ message มาหาบวกหรือว่าคอมเมนต์หรืออะไรต่างๆเอ่อได้มีการโชว์หลักฐานว่าเออเขาก็โอนไปเหมือนกันก็โดนเยอะมากครับผมไม่ใช่ผมคนเดียว ซึ่งแล้วคนนี้จากเพจขายมอเตอร์ไซค์เขาก็เคยเป็นเพจขายรถจักรยานไฟฟ้า ขายเสื้อผ้าเด็กขายอะไร ซึ่งตอนนี้ผมรู้แล้วนะว่า เขาคือใครเขาอยู่ที่ไหน แล้วผมคิดว่าไม่ยากครับ คือถ้าเขาดูอยู่ตอนนี้เนี่ยผมอยากจะบอกว่าติดต่อมันเลย เพราะว่า ถ้าไม่ติดต่อมาผมถึงที่สุดแน่นอน
อืมบอกว่าถึงที่สุดแน่ๆนะคะถึงแม้
อืม
สองพัน เนี่ยมันจะไม่เยอะนะแต่ถ้าเกิดหลายคนถ้าสิบคนล่ะเท่าไหร่พี่บ๊อบ สองหมื่น
โอ้
ไป
ครับ
เป็น
หลอกมากี่คนล่ะ
ใช่
เออ
ใช่ไหม
หลอกมากี่คนแล้วผู้เสียหายที่คุณกายไปสืบทราบมาเนี่ยมีหลายรายนะคะ
อืม
ครับ
ที่ถูกหลอกทีนี้คุณกายยังฝากเตือนสำหรับผู้ที่ชอบซื้อของออนไลน์ก็ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ดีตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนก่อนที่จะโอนเงินมิฉะนั้นอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้ได้ค่ะ
ผม
ครับ
นำเรื่องนี้มาเตือนภัยกัน
ผมเป็นคนหนึ่งเลยนะ ผมเป็นคนหนึ่งเลยถ้าจะซื้อของออนไลน์เนี่ยจะมีเลขที่บัญชีใช่ไหมฮะ
อืม
เอาเลขบัญชีที่เราจะโอนเงินเนี่ยเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ก่อน
ค่ะ อ่าแบบนี้
เข้าไป search ใน
อืม
ดีเลย
Google เลยแล้วมันจะขึ้นมาเลยว่าเลขที่บัญชีนี้เป็นของใครแล้วถ้ามีใครเคยโอนแล้วถูกหลอกมัน
อืม ค่ะ
อืม
จะขึ้นมาในออนไลน์เลยแหละ
เอออันนี้ง่ายสุดเลยนะ
อ่าอันนี้ชัดเจนนะฮะ
ง่ายสุดเลยค่ะ